ก็ห่างหายกันไปนานเลยครับ วันนี้ก็ผมได้กลับมาอีกครั้งแล้วครับสำหรับราชา Free Fire ก็ผมอยู่แล้วนะทุกคนเนาะก็วันนี้ผมจะมาสอนไต่ rank ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วเนาะวันนี้ผมจะมาสอนเดินเกมเนาะว่าทีมสี่เขาเดินเกมกันยังไงครับ ก็สำหรับทีมของผมก็จะเป็นแบบอ่าสายแบบบางบางครั้งก็แคมป์ครับ เพราะว่า patch นี้มันตึงไง คือแบบไม่ค่อยเจอไก่นะ ส่วนมากติดดาว patch เมื่อกี้อะยังมีสิทธิ์เจอไก่นะ คือ patch นี้เหมือนมันเอาแบบแรงแดงเจอแดงอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งผมก็เจอแกนนะครับ ก็มันก็แล้วแต่ตา แต่ส่วนใหญ่ไม่ ไม่มีแบบไก่ให้ยิงเนาะก็สำหรับใครที่ขึ้นแรงอ่า Heroic ใช่ไหมเออน่าจะใช่จำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นนานนะก็ตอนนี้มีหนึ่งตีนะครับ ที่ลงกับเราเนาะก็น่าจะอยู่ฝั่งเพื่อนๆของผมนะครับ เดี๋ยวผมขอหาปืนก่อนโอ้โหบ้านหลังใหญ่แม่งไม่มีปืนเลย <laughs> เรียบร้อยดี เดี๋ยวต้องน่าจะหาเออปืน ปืนไกลสักกระบอกไหมน่าจะแบบเกมนี้น่าจะแบบตึงอยู่แหละ ดูจากทรงแล้วเพราะคนยังไม่ลดเลย อ่า เพื่อนผมยิงเนี่ยตายไหมนะ น่าจะตายแล้ว โอเคเดี๋ยว เพื่อนผมบอกว่ามีมีตัวอยู่ฝั่งโรงงานเนาะเดี๋ยวผมขอหาหาของแป๊บนึง เดี๋ยวไปวิ่งไล่ล่ามัน <coughs> ก็สำหรับแรงตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย กว่านะ ก็เดี๋ยวผมไปวิ่งไล่ล่าตัวที่มันเหลือนะ น่าจะเหลืออยู่สองตัว ถ้าจำไม่ผิดเพื่อนบอก มันอยู่โรงงานนี่แหละ เฮ้ย อะไรขึ้นมาว่าโอ้ยเนาะจะเป็นเนาะอืม ก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตอนใต้คลิปนะครับ โอเค ผมว่ามันน่าจะอยู่ในโรงอะก็เดี๋ยวเก็บของไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าต้นเกมถ้าไม่มีคนลงด้วยมันก็ฟาร์มสบายอยู่แล้ว เฮ้ย มีตัว ถ้าจำไม่ผิดผมเห็นอยู่ โอเค เราไม่ต้องรีบครับ เล่นใจเย็นๆเนาะ เพราะว่ายังไงแต้มเราไม่ใช่แบบไก่ๆกากาอะไรอย่างนี้ไปวิ่งมั่วๆโดนเขายิงไง ตายลบอีกหัวร้อนเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้เล่นนานก็อาจจะเออๆนิดนึงนะ ผมเจอเขาอยู่เสานั่นไง มันไม่เห็นมันไม่เห็นนะ เฮ้ยเจ็บนั่นนะเจ็บนั่นนะ เดี๋ยวต้องวิ่งเข้ายานแล้วเอาโหแม่งวิ่งหนี อือ
Keep on
เรียบร้อยไป จัดไปหนึ่งถือว่าสวยอยู่ อ่าแล้วผมก็จะมาบอกนะ ว่าการเดินเกมของทีมของผมก็ จะเดิน อ่าเป็นกลุ่มกับเพื่อนนะเห็นไหมสังเกตดูดี ก็ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบคนเนาะ ตอนนี้ก็หาที่แคมป์ก่อน ผมน่าจะเล่นอยู่แถวบ้านแอลแล้วก็โรงพยาบาลนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกยังไงกันอ่าตอนนี้เจอ เอ็ก เอ็ม แปด แล้ว ของอ่าจะบอกว่าพร้อมไหมของมันก็พร้อมแหละตอนนี้คือแบบ เราต้องใจเย็นนะเออเพราะเราจะวิ่งมั่วไม่ได้ เพราะว่าถ้าลบมาก็สามสิบสี่สิบได้ไง แต่ถ้าบวกก็จะเอาบวกให้เต็มไง จะเอาที่หนึ่งไง <laughs> ไม่รู้ได้ไหมถ้าคลิปนี้ ไม่รู้ว่ะว่าจะได้ลงไหม เพราะว่าจะได้ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่า อยากให้ผมสอนอะไรประมาณไหนคือแบบ ผมจะได้ทำคลิปถูกไง เพราะช่วงนี้ก็เพิ่งกลับมาทำไง เรียนออนไลน์เวลาว่างไม่ค่อยมีครับ ก็ โอเค ผมว่าผมได้ไปเก็บ airdrop แล้วก็ไปดูฝั่งนู้นนะ ฝั่งแถวเขาอะ ผมว่าน่าจะมีตัว ตอนนี้ต้องเริ่มออกล่าแล้ว เพราะว่า ถ้าไม่ได้คิวผมก็จะบวกไม่เต็มไง ตาแรกของวันด้วย ตอนนี้ด้านหน้ามีตัวยิงกันครับ เฮ้ย มีตัวขับรถนะ เปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอออีกแล้ว เฮ้ย โดน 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 เจ็บอยู่ ไม่เจ็บแล้ว ตัวอยู่รถ อื้อหือ อยู่โดนโคตรเยอะเลย ต้องวิ่งถอยอะ ไม่ไหวฮะ ถ้าเจอแบบนี้เราถอยเลย เราต้อง กลับไปเล่นบ้านโรงพยาบาลนะ เพราะว่าถ้าแบบโดนฝั่ง บนยิงมั่งล่างยิงมั่งขวายิงมั่งอะไรอย่างนี้ เรามีสิทธิ์โอกาสตายสูงนะเพราะผมเพิ่งได้หนึ่งคิวเอง มันจะบวกไม่เต็มนะครับ ก็ผม เป็นคนใจเย็นมากนะไม่ได้เล่น วิ่งเข้าอย่างเดียว
I really let them hollow tips burn right through your neck. Them disrespectful little hoes is really getting they dome checked. Swear that I don't even got no time to myself.
ส่วนตอนนี้ผมว่าผมน่าจะ ต้องเล่นแถว บ้านโรงพยาบาลไปก่อนนะเพราะว่า อาจจะมีฝั่งบ้านแนวมานะ เพราะว่าเนินเขาตรงนั้น เหมือนน่าจะมีนะ จากประสบการณ์ที่ผมวัด ก็เดี๋ยว ดูข้าวไปก่อนนะ ตอนนี้ไม่น่า ตอนนี้เหลือสิบสี่คนแล้วเอาไงดี ผมว่าผมน่าจะ ต้องลงไปหาคิวบ้างแล้วแหละ ไม่งั้นบวกไม่เต็มแน่นอน เพราะว่าถ้าเราได้ที่หนึ่งแต่หนึ่งคิวน่าจะบวกอยู่ที่ สามสิบกว่ามั้งไม่งั้นก็ มีโอกาสสี่สิบแหละแต่ผมก็ไม่รู้อะ แต่ที่แน่ๆเอาเอาคิวไว้ก่อนนะสามสี่คิวก็น่าจะบวกเต็มแล้ว สี่สิบห้าสิบขึ้นการไล่เขามา โอเคผมว่าน่าจะมี ยังไง ต้องเปิดหัวแล้วแหละ ต้องหัวแตกหนึ่ง เรียบร้อย ตอนนี้โดน สกรรมไหม เอาเอาโอ้โหยิงหัวแต่ไม่ได้คิวก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดคนนะก็ค่อยเอาคิวก็ได้ไม่ต้องรีบครับ อ่าแล้วสำหรับอ่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีแบบ ต้องเล่นยังไงเพื่อแบบไม่ให้ตื่นเต้นเวลาเจอคนหรือแบบ ให้ใจเย็นๆเหมือนผมนะก็เดี๋ยวสอนเทคนิคอะไรต่างๆเนาะ ก็คลิปหน้าเนาะ โอเคครับเดี๋ยว ผมว่า อ๋อเพื่อนผมเรียกแล้วผมต้องลงไป เพื่อนบอกมีตัว อยู่ด้านทิศประมาณสามร้อยนั่นไง ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้ต้องถอยแล้ว เรียบร้อยโดนระเบิดเข้าไปเกือบตายไหมล่ะ <laughs> วิ่งแถวมาเอาไว้ แล้วมันยัดระเบิดมาอย่างเยอะ ด้านล่างมีตัวเจ็บอยู่โคโนะอุ๊ยเกือบตาย ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องปั๊มยาให้เต็มก่อนไม่งั้นสู้เขาไม่ไหว เกาะผมแตกด้วย เดี๋ยวรอโคโนะเอ้ยด้านหลังมาเจ็บอยู่ เฮ้ยยิงไม่โดน เอามาดิมาดิก็มาดิครับ น็อกหนึ่งนะ ต้องซ้ำโอเค ว่าแล้วว่ามันจะมาชุบไหม เดี๋ยวผมปั๊มยางก่อน จังหวะนี้ผมว่าน่าจะสู้สู้ไหวไงเพื่อนผมมาต้องวิ่งขึ้นนะ อือโคโน่เน้นๆ เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึง โอเค โอ้โห เหลือตัวหนึ่งผมว่าน่าจะจบแล้วแหละ เดี๋ยวผมปล่อยให้เพื่อนผมไปฆ่า เพราะว่าบวกเต็มแล้วเนาะ ก็เดี๋ยว เราดูว่าจะบวกเท่าไหร่นะ โอเค บูยาเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยว่าบวกเท่าไหร่ ไป ก็บวกห้าสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน
Better bring my song. If you feel like wrong, you anyhow, then get it caught. I wronged you now. Better do the dance for another one. For I forget how it's done. I'm in a rush when the lights come on. Cause I ain't the same, so I run away. Couldn't face the pain, so I acted out and overcame. And overcame.